สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ไปต่อที่ราศีมีนธาตุน้ำค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันแห่งความรัก วางแผนการงานการเงินความรักนะคะ ภาพรวมพอสังเขปนะคะ สถานการณ์ก็บอกว่า มีความสุขสบายมากขึ้นค่ะ ตกหลุมรัก กับสิ่งที่ทำนะคะ มีความคิดที่จะแต่งงานนะคะ คนสวยคนหล่อคนงามใจเย็นมากขึ้นค่ะ เรื่อยๆค่ะ ไม่รีบร้อน กำลังจะโชคดีค่ะ โชคดีจากงานค่ะ ถ้าสมัครงาน ส่งใบสมัครไปหลายที่เลยนะคะ เตรียมรับ เรียกไปสอบสัมภาษณ์นะ จะได้งานโชคดีนี้ ประชันประมูลขันแข่งนะคะ จะได้งานค่ะ โชคดี กรรมอาชีพ พระพฤหัสทับลัคนา วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะ ดาวศุกร์สัชชะ แล้วก็ดาวศุกร์มรณะ เพื่อนการงานการสังคม การเดินทาง การติดต่อสื่อสาร การค้าขายนะคะ จะได้เดินทางได้พบกับการเปลี่ยนแปลง มีแรงกระตุ้นเล็งไปที่การเงินเลยค่ะ จะได้การเงิน จากทางไกลค่ะ อดีตที่เกิดขึ้นแล้วผ่านไปแล้วได้เรียนรู้ประสบการณ์จาก อดีตนะคะ การเงินค่ะ จะได้ มี การเงินจากคนต่างที่ต่างถิ่นนะคะ ผู้คนสัญจรไปมาชีพจรลงเท้า เป็นคนที่ขี้เล่นนะคะ บุคลิก คนสวยคนหล่อนะคะ มีคนมา ผูกสัมพันธ์นะ ตนเองก็ สวยหล่อ เอ่อ เลือกได้นะ มีพลัง ที่จะหว่านโปรยเสน่ห์ออกไป นะ มีรักแล้วก็มีรักมาให้เลือก นะ รักนี้ก็ ยังไม่ตัดสินใจนะคะ เป็นคนขี้เล่นนะคะ ปรับตัวก็หาแม้แต่แตกต่างกันทางพื้นเพเชื้อชาติศาสนา Generation Gap นะคะ ต้อง เปลี่ยนที่ตัวเองนะ ถ้าจะให้อีกฝ่ายมาเปลี่ยน เปลี่ยนยากค่ะ ลองเปลี่ยนที่ตัวเองค่ะ เช้งนะคะ ฤดูกาลผันแปรเปลี่ยนไป โยกย้าย บ้านโยกย้ายงานนะ โยกย้ายคู่นะคะ สลับเปลี่ยนหมุนเวียนไป ในเรื่องคู่ค่ะ นะ มีมาให้เลือกค่ะ อันนี้ก็ ผูกพันนะเกี่ยวข้องกับ การเงินรายได้ตนเองก็ได้การเงินจากผู้คนสัญจรไปมาคนต่างที่ต่างถิ่น สิ่งที่ปรารถนานะคะการงานมั่นคงแล้วกัมมะทัพลัคนาค่ะได้บริหารฐานะการงานก็ได้รับเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นนะคะสิบแปดกุมภาพันธ์นี้ ก็ได้พบกับ ความมั่นคง มีสตรีนารีอุปถัมภ์พลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะคะ เป็นคนเก่งค่ะเฉลียวฉลาด มี บุญบารมีเก่านะคะก็ได้พบกับ การลงทุน ได้พบกับหุ้นส่วนนะคะ ผูกพันกันมั่นคง การลงทุนนี้นะคะ ได้พบกับคนต่างที่ต่างถิ่นนะมีการเงินมั่นคงค่ะ สิ่งที่ปรารถนานะคะภายภาคหน้าไม่ใกล้ไม่ไกลอันนี้มั่นคงแล้วได้พบกับคู่คู่นี้ก็คนเก่งนะคะร่างกายสุขภาพแข็งแรงค่ะ พบเนื้อคู่แล้วค่ะ ผู้ต่างถิ่นมีความคิดหาการเงินรายได้การค้า เฉลียวฉลาดด้วยประสบการณ์นะไปพบผู้มีประสบการณ์ค่ะอยู่ในแวดวงการงาน ได้พบกับคนต่างถิ่นที่ค่ะสลับเปลี่ยนหมุนเวียนเอาความรัก ที่ ใช่เข้ามานะคะ ภายภาคหน้านี่ก็ ตกอยู่ใต้อำนาจนะของคนรักนะ ของคนเก่งค่ะ ความเก่งความสามารถก็ทำให้นำพาได้มี การเงินพอใจมาก นะ ดาวเกตกระตุ้นเป็นกองเชียร์ สิ่งเก่าๆจบสิ้นไปสิ่งใหม่มาเยือนใช้ชีวิตสมถะแล้ว บำเพ็ญตบะความเพียรนะคะ สิ่งที่ดิ้นรนไขว่คว้านะในแวดล้อมนะการงานการสังคมมีดาวเกตกระตุ้น การจบสิ้นไปห่างไกลสิ่ง ใหม่ๆก็จะได้เรียนรู้เล็งไปที่การเงินรายได้ ได้ใช้ชีวิตพอเพียง การงานนี้ก็ได้ ติดต่อเดินทางค้าขายนะคะโครงการงานนี้ได้เรียนรู้ สุขใดในเล่าจะเท่าความสุขสงบนะพอใจและพอเพียงโครงการนี้ก็ได้ต่อยอดศึกษาวิชาการงานทางด้าน วิชาการความรู้นะคะเกิดการเงินรายได้สมถะ อยู่ในระเบียบวินัย ยิ่งถือศีลปฏิบัติธรรม สวดมนต์ ใช้ชีวิต ตามลำพัง ก็อยู่ได้นะโสดสมถะสันโดษหรือจะมีคู่ ก็ได้พบ ความสัมพันธ์ ชั้นมิตรมากกว่าจะเชิงชู้สาวนะคะ ได้พบคู่นะ move on ไปข้างหน้า ติดต่อกับคนต่างที่ต่างถิ่นนี้ก็ได้ดีนอกถิ่นเกิด ทำการค้ามีคู่มีหุ้นส่วน นะปัตตนิดาวพุธพบกับดาวอาทิตย์วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ และวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ อาทิตย์พุธ ดาวสติปัญญาความรู้นะ ก็ได้พบกับคู่ที่คู่ควรกันนะ พฤหัสกับดาวศุกร์คือดาวคู่มิตรนะคะ ได้พบแล้วก็จะนำพาชีวิต ใช้สติก็เกิดปัญญานะคะ อันนี้ระวัง ไปสู่นิพพานนะคะ สติ ก็เกิดพลัง เกิดพลังชีวิตนะคะ มีความสุขสงบค่ะ อดทนข่มกั้นชนะใจตน พระพฤหัสทับลัคนาในรอบ สิบสอง ปีต่อมานะคะ การงานมั่นคงค่ะ งานนี้ปิดจ็อบเป็นมืออาชีพค่ะ มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จกับงานทางด้านวิชาการความรู้งานตารางชีวิตค่ะ ผู้คนต่างที่ต่างถิ่น มาร่วมสนับสนุนการงานค่ะ มีชื่อเสียงในตำบลแห่งหนตำบลไกลของเขาค่ะ มีพลังงานของ กายและใจที่เข้มแข็งค่ะ ชนะใจตนและการงานก็ได้บริหารด้วย การได้รับการอุปถัมภ์จาก ญาติมิตร คนโสดค่ะ รวยแล้วค่ะ การเงินค่ะ การเงิน ในแวดวงการงานการสังคมค่ะ ได้ลาภ มั่นคงเลยนะคะ ได้ลาภทางไกล เกิดความมั่นคงค่ะ การเข้ามามีหุ้นส่วนร่วมค่ะ มุฟออนไปข้างหน้าคนโสด ทะยานมุ่งพุ่งไปค่ะ ร่วมกันกับ บริวารหนุ่มสาว ชัยชนะที่ได้มาความเข้มแข็งอัตนิอัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ต่อสู้อุปสรรคปัญหาได้ด้วยความมุ่งมั่นมุ่งมุ่งมั่นนะคะ ดาวอาทิตย์ สิบสาม กุมภาพันธ์พบกับดาวพุธนะความมั่นคงปรากฏแล้วชัยชนะ ที่เข้มแข็งก็เป็นที่พึ่งของคนอื่น เดินหน้าต่อไปทำการค้าร่วมกันกับหุ้นส่วนการตัดสินใจครั้งสำคัญ ก็ได้พบกับพ่อบ้านแม่บ้านแม่ศรีเรือนค่ะ เคียงข้างร่วมกันการค้ารักไม่คาดฝันนี้ คนโสดก็ได้พบกับคนที่ผูกพัน คนทางไกลค่ะ โดยประสบการณ์อาจจะทำให้ดีกว่าเดิมความอดทน ความกั้นชนะใจตน จะนำพาให้คนรัก ได้มีการเงินที่มั่นคง นะรวยค่ะ เพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้าม คู่ค้าคนรักคู่ครองไปพบกับแม่แม่สตรีนารีอุปถัมภ์นะคะปัตตนิ ดาวพุธ ส่วนคู่ค้าฝ่ายตรงข้ามคนรักคู่ครองแล้วก็ดาวพุธพันธุ ผูกพันกันเหมือนครอบครัวเดียวกันนะโครงการนี้ก็ได้เริ่มต้นลงมือทำ มีการเงินรายได้ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปดีขึ้นรวยค่ะ รุ่งเรืองค่ะคนโสดก็จะได้ ตัดสินใจมีคู่อ่ะเอาเลยนะ คอมฟอร์ตโซนสบายขึ้นแล้วค่ะนะ มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะคะ เปิดตัว ออกสู่โลกภายนอกอะ comfortable ชีวิตสุขสบายมากขึ้นค่ะ คนมีคู่ค่ะว่ามีประเด็นอะไรไหม คนมีคู่นะพันธสัญญาผูกพันกับคู่นะคะ เป็นคนสวยคนหล่อคนงามนะคะ มีรักมาให้เลือกมีความรักก็ไม่แห้งแล้ง อืมได้พบกับเนื้อคู่ค่ะมั่นคงปรากฏแล้ว ดาวพุธพันธุครอบครัวดาวพุธพันธสัญญาผูกพันดาวพุธปัตตนิ การเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมนี้ก็มีเกณฑ์ได้มีธุรกิจเล็กๆของตนเอง การเปลี่ยนแปลงนี้ความห่างไกลนะก็ได้สร้างหลักประฐาน ก็มีการเงินมั่นคงร่วมกันกับ หุ้นส่วน ทำให้ชีวิตได้พบกับการเปลี่ยนแปลงกระตุ้น เป็นกองเชียร์ให้ได้ทำการงานการสังคมที่มั่นคงมีเกณฑ์เริ่มต้นธุรกิจเล็กๆกับคู่ครองคนรักตนเองก็สวยหล่อรักในงานศิลปะนะคะ ด้วยอารมณ์รักด้วยรักคือรักนะ วันแห่งความรักนี่นะ ก็จะได้ มีบุตรหลานบริวารนะสนับสนุน นะบุตตะ ถ้า แต่งงานแล้วปรารถนาจะมีบุตรก็จะมีนะคะ บุตรก็จะนำพาให้ได้พบกับ มีพลังความโชคดี เชื่อมั่นในตนเข้าไว้ค่ะ จริงจัง มุ่งมั่นตั้งใจ ไว้ใจตนว่าทำได้ โชคดีสร้างได้นะ อย่างน้อยการงานทับลัคนาค่ะ การงานมั่นคงแล้ว เฉลิมฉลองความสำเร็จ สิบแปด กุมภาพันธ์พบกับดาวพฤหัสคู่มิตรนะคะ การงานอาชีพมั่นคง งานโฆษณาอยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็สำเร็จ ดาวศุกร์พบกับดาวพฤหัสคู่มิตร ดาวศุกร์ก็คือสัจจะเพื่อนการงานการสังคม แล้วก็รุ่งเรืองก้าวหน้าเป็นโครงการที่ต่อยอดไปอีกยาวๆ และเป็นดาวศุกร์มรณะ ทางไกลเปลี่ยนแปลงการเดินทางยกย้าย มีแรงกระตุ้นเล็งไปที่การเงิน ถ้าเป็นลูกจ้างอยู่ ก็โฆษณาประชาสัมพันธ์การงานค่ะ อยู่ในหลักแหล่งองค์กรห้างร้านสวยวารุรานะเชื่อมั่นในตนค่ะ เป็นคนมีเกียรติและศักดิ์ศรีนะคะ ด้วยประสบการณ์นี้ นะก็ได้ โฆษณาประชาสัมพันธ์ อันนี้ก็เป็นชาวส่องไปด้วยนะคะ คนมีคู่นี้ มีประเด็นก็ยังส่องเพื่อนบ้านอยู่นะคะ เป็นชาวส่อง ได้พบคู่ ต่างที่ต่างถิ่นนะคะ แม้จะไม่พอใจไม่ถูกใจ แต่ก็เป็น ความรักที่ผูกพันกันเพื่อร่วมการงานสร้างผลประโยชน์รายได้ร่วมกันค่ะ อยู่บนพื้นฐานของความจริงค่ะ Happy Valentine Day นะคะ สิบสาม กุมภาพันธ์ ยาวอาทิตย์ยศศักดิ์อัครฐาน ได้พบคู่และการงาน มั่งคั่งค่ะ ดาวพุธยี่สิบสอง ตามมาเป็นอาทิตย์พุธดาวคู่ประสบการณ์นะผู้มีประสบการณ์ ได้การเงินกับต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะ งาน Import Export งานค้าขาย ทางไกล รุ่งเรืองค่ะ Revelation กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นนะคะ รุ่งเรืองค่ะ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ สิ้นสุดการรอคอยได้แก้ไขปัญหาจบสิ้นไปแล้วนะคะ ได้พบคู่เพื่อน เป็นเพื่อนการงานการสังคมค่ะ กระตุ้นเป็นกองเชียร์ให้ตนเองได้พบกับความ มั่นคงของการเงินอะไรได้ ได้พบคู่ ตามติดกันมา ตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติมาร่วมกรรมอาชีพร่วมกันค่ะ เทวดามาเป่าเป่าแต่ส่งข่าวแล้วค่ะ ว่าท่านทำความดีแล้วได้ดีนะ Happy Valentine Day โชคดีค่ะ